โอ้อย่าร้องไห้
โอ๊ย ต้องกินยาก่อนนะ
วิธีเอาตัวรอดสำหรับคุณแม่มือใหม่แบบสไตล์ของชิคกี้พาย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยคนแรกอะนอนละอะ เบนช่วยชิคกี้พายอะดูไทดัสด้วยนะ
ไม่ว่างเล่นเกมอยู่
โอเคโอเคโอ้ยคนนี้ก็ไม่นี่สักที เหนื่อยจังเลยอะวุ่นวายจริงๆเลยอะ นี่ไทดัสมาช่วยแม่หน่อยดิ เมินแม่เลยนะเบนมาช่วยหน่อยวันๆอะเล่นแต่เกมอะมาช่วยโอ้ยไม่เอาโอเค
One hour later.
หา เหนื่อยแบบเนี้ย เราอะเป็นแม่ เออไทดัส ไทดัสดิ้นหน่อยสิลูกคุยกับแม่หน่อย ไปเที่ยวข้างนอกไหม ไม่หรอ อืมเออ เราอะไปเล่นสไลเดอร์กันมา ไม่หรองั้น เอาแบบนี้ดีกว่า ไทดัส เป็นไงล่ะจ๊ะลูกดีใจไหมลูกงั้นอะแม่ให้หมดเลยนะลูกนี่ จะเอาอันไหนเอ่ยเยลลี่หนอนแต่แม่รู้ใจลูกนะ โอเค ตา ตา
เราโดนเล่น ตา ตา
อารมณ์แม่น่ารักอ่ะกดไลค์ให้ไทดัสด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไทดัสนะคะ อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะอร่อยใช่ไหมคะรีวิวเลยค่ะจุ๊บปะจุ๊บอร่อยรสอะไรลูก
อืม อืมไม่รู้ ตา
ว้ายเชอเราไปหาอะไรดื่มกันดีกว่าอยากกินนมใช่ไหมลูกอะดื่มนมเยอะเยอะดื่มนม Oh my god ไทดัสลูก โอ้ยตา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 อะไรอะลูก โอ้ยเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นี่เองอะยังไม่ทันได้หายใจเลยนี่ไทดัสแม่อะเพิ่งเก็บไปนะโอ้ my god เบนเบน ใครมีลูกดื้อแบบชิคกี้พายบ้างอะโอ้ยแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอะ งั้นอะ แบบนี้ดีกว่า ใช่แบบนั้นนั่นแหละบูม อ่ะ บูม อ่ะนั่นแหละโยนอุ้ยแบบนั้นแหละลูกเอ้ยหยิบมาเลยแล้วก็โยน โยนสิคะโยนเลย ไหนอะเอาลูกไม่ไม่ช่วยแม่เลยอ๋อไม่เป็นไรงั้นเชเบลค่ะโยนนะคะ ว้าวเย้ แบบนั้นนั่นแหละเย้ วู้ฮู้ เย้ โยนเลยวู้ เก่งมากเลยลูกแม่ อ้าวอ้าวโยนเลย เย้ มา เออ เออ เย้ อือหือเก่งมากเลยลูกแม่โอ้ย เออ เชเบลพี่ไทดัสเก่งไหม เย้ เย้ เชอก็อยากเล่นเหรอเอาเล่นเลยค่ะ โอ้โห ไทดัส ไทดัสพอแล้วลูกหมดเวลาเล่นแล้วนะจ๊ะ เราอะจะต้องมา ร้องเพลง
ร้องเพลงกันนะ
ใช่นี่นั่งกับแจ็คกี้ก่อนเนี่ยลูกจะต้องฝึกร้องเพลงนะแม่จะส่งไปตรง
ใช่ ฉัน The Voice Thailand
ร้อย ไป ไทยแล นด์หนึ่งสองสาม
ไป
เฮ้ยบูมบูมไทดัสบูมบูมบูม
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไปไหนไปไหน
บูมบูมเอ้ามานี่ก่อน
ไปสิไป ไป
โอเคโอเค
อุ้ยเนี่ยอยากร้องบนเวที
โอ้โหอยากร้องบนเวทีใช่ไหม เธอเขาอยากจะได้อันนี้หรือเปล่า
อ่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหมงั้นก็ให้เขาเลยแต่ว่าเดี๋ยวถ้าลูกฉันอะพูดได้เมื่อไหร่อะเราอะค่อยมาสอนเขาร้องเพลงอีกทีนึง
ฉันว่าตอนนี้มันอาจจะยังเร็วไปสำหรับเขานะ
ใช่ ก็พูดไม่ได้อะ อ๋อเขาจะให้เธอตกปลากับเขาอะ
อ่ะ อ่ะไป อ่ะ
อุ้ยงั้นอะ งั้นอะเราอะเป็นเล่นกิจกรรม
จะมาลองเพลง
activity กันดีกว่านี่ว้าว fishing
Fishing
ตกปลา และปลาล่ะ Fish โอ้ อ้าย ขอสลับกัน ว้าว
อ๋อ
โอ้เก็บที่เดิม
ป้าป้าป้า ป้าป้าป้า
เริ่มบับบับไปด้วยเริ่มบับบับไปด้วย
เย้ เย้
พูดป้าป้าแล้ว
พูดปา ปาได้แล้วยูฮู
ไหนหอมแก้มป้าสิหอมแก้มป้าสิ เฮ้ยสนุกไหม เฮ้ย ตายแล้ว ไทนัท ทำไมตัวหนูร้อนอย่างเงี้ยลูกตายนี่คุณนาย ทำยังไงดีอะ
อะไรอะ
ไข่ดาตัวร้อนน่าจะจับดูสิ
ไหน ตัวร้อนจริงๆด้วย เอาไงดีอะนี่พวกเธออะเอะอะโวยวายอะไรอะ
นี่ทองลูกเธอเนี่ยดูสิตัวร้อนใหญ่แล้วเนี่ย
ฮะลูกฉันตัวร้อน โอ้ my god ลูกฉันตัวร้อนอะไทยนะลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ย แจ็คกี้แจ็คกี้ฉันจะทำยังไงอะไทยนะเราไปสถานีตำรวจกันไหมอะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไมสถานีตำรวจให้ลูกเธอกินยาก็หายแล้วเด็กอะเป็นไข้อ่อนๆไม่เป็นไรหรอกดูสิดูหลานสิโอ๊ย
ไทยนะไทยนะตัวร้อนจีเลยอะเดี๋ยวฉันเอาฉันไปเอายา แล้วสิ
จ๋า
เธอหนีก่อนหนีก่อนไทยนะลูกอะไม่สบายอะต้องกินยานะโอ้ยาลดไข้แล้วก็ลูก
ใช่ โอ๊ย ต้องกินยาก่อนนะ
ลูกฉันน่ะไม่ยอมกินยาแล้วลูกฉันจะทำยังไงดีอะ คิดออกแล้วลูกไม่ยอมกินยาใช่ไหมคนเป็นแม่ต้องแบบนี้ค่ะ
จ๋า
นี่แหละต้องแบบนี้ ขวดโค้กเปล่า ริง หืม เรียบร้อยเราต้องทำแบบนี้นะคะแล้วก็ ขวดยาใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ปิดก็ ระดูด แค่นี้แหละไปค่ะ อ่ะลูก
เอาเลยลูกกินเยอะๆเลยนะ อืม โอ๊ย ยอมกินยาแล้ว
หุย
โอ๊ย
อุ้ยเก่งมากเลยลูก
เก่งมากเลยลูก
หาหุยลูกฉันอะยอมกินยาแล้วนี่แหละวิธีเอาตัวรอดสำหรับคนเป็นแม่นะคะนี่ค่ะทำให้ลูกเรา กินยาได้ง่ายขึ้นนะคะโอ้ยเดี๋ยวลูกพักนะคะเดี๋ยวก็หายแล้ว เออ
อุ้ยปากเลอะหมดแล้วเนี่ย
นี่ ปากเลยอะไทดัสเดี๋ยวเราอะจะต้องไปออกงานนะเดี๋ยวลูก่อะจะต้องไปถ่ายแบบต้องแปรงฟันก่อนเพื่อลมหายใจสดชื่นนะคะ
ใช ใช่เหมือนของฉัน
เนี่ยยาสีฟันชาโคชามะนาว
มาไม่เอา
ได้เขาบอกว่าแม่แปลงเลยอ่ะ
ใช่แม่แปลงเองอ่ะ
แต่แต่ลูกอะต้องแปรงนะไม่ใช่แม่แม่แปรงเสร็จแล้ว หุย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเหรอ ไม่พ้นหรอกวิธีเนี้ยเดี๋ยวเจอกันนะลูกรัก หืมเราอะต้องใช้อันนี้ เฮ้ยหอมมาก อะ
ดูท่านั่งลูกเธอก่อน
ไท ดั สอุ้ย
ท่านั่งลูกเธอก่อน
ลูกฉันอุ้ยน่ารักอะเอาดัส ทำไมลูก
ดมก่อน
หอม
หอมมาก
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ my god รับแล้ว
รับแล้ว
ดัสแปรงฟันค่ะลูก อืมเฮ้ยดูสิน้องแปรงฟันด้วยโอ้ยเห็นไหมล่ะแค่เนี้ยก็ได้แล้วอ่ะ เฮ้ อ่ะเรียบร้
อ้า ย
อยโอ้โห งั้นอ่ะก็
อ่ะอ่ะอ่ะโห
ถูเองอะ
โอ้
โอเคไม่เป็นไรหรอลูกแปรงไปเลยเก่งมากลูกแม่งั้นอ่ะแปรงฟันเสร็จแล้วอ่ะก็แต่งตัว เราอ่ะมาเปลี่ยนชุดก่อน
ใช่เดี๋ยวจะไปเดินแบบนะ
โอ้ชุดได้แล้ว อ้าวได้ได้ชุดแล้วเหรออุ้ยต้องหล่อแน่ๆเลยอะคะ
อ้าย
หนูจะไปจีบสาวครับพี่สาวครับ ใส่ท้ายด้วยนะคะลูก โอ้ยพอแล้วไม่ต้องใส่สูทแล้วเนาะฉันว่าแบบนี้โอเค
โอ้ย
ไหนดูสิ
แล้วอะโอเคมา อืม stand up อือหือ
ว้าวโชว์ความหล่อหน่อย
โอ้โห เหมือน baby boss เลยอะใครเห็นด้วยทิ้งคอมเมนต์นะคะ โอ้โห เหมือนนักธุรกิจเลยอะเฮ้ยฉันชอบอะเอา
<laughs>
stand up
แต่ถ้าอยากจะให้เหมือนกว่านี้ฉันว่าแค่เนี้ยมันยังไม่คูลอ่ะ
หุยไทยรัฐเท่มากเลยอะทำไมอะ
ฉันอะมี item
สุดเกาหลีลูกใส่เสื้อสูทใส่ก่อน อุ้ยแค่นี้พอแล้วล่ะโอ้ my god อะฉันอยากจะควงลูกฉันไปเดทอะฉันอยากควง
โอ้ย หล่อจังเลยอะลูก
ไทยรัฐไปเดทไหมอะโอเคมา จุ๊บจุ๊บ มู อ้าย อ้าย มูมูตากล้องด้วยมูมูตากล้องด้วยมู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 
จ๋า จ๋า
ภารกิจวิธีเอาตัวรอดสำหรับคุณแม่มือใหม่แบบสไตล์ของชิคกี้พายนะคะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ใครชอบไม่ชอบยังไงทิ้งคอมเมนต์นะคะ ตกลงคนที่จะได้ออกเดทกับลูกของชิคกี้พายผ่านค่ะ
ฉันเหรอ
ไปเดทกันเลย
ไปให้นานเราไปเดทกันดีกว่าลูกเออ ไปไปเดทกันเนาะ ไปนะ
บา
ไปนะ
บา
จุ๊บ อ้า